ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมนะครับ GTR คนเดิมวันนี้ก็อยู่เกมเดิมนะครับไม่เคยเปลี่ยนแปลงแล้วก็ชุดใหม่ <laughs> เรียกว่าชุดได้เปล่าวะ อ่าต่อไปนะครับเราก็กำลังวิ่งไปทำภารกิจนะฮะ ตอนนี้เราจุดมุ่งหมายของเรานะฮะคือสเก็ตบอร์ดนะฮะกับการออกจากโรงเรียนเกรียนแตกนี่นะฮะ เราต้องไปทำภารกิจนะครับ โอเค วันนี้ยังไม่ได้ลงคลิปเบย อ่า โอ้หาอะไรกินดีกว่า ไอ้แค่นี้
Ew.
Oh, so, you're the new kid, huh? Everyone is talking about you.
Oh, are they? And what are they saying?
Uh, nothing. Just that you're friends with that sociopath Gary.
พูดภาษาไทยได้เปล่าวะ
Socio what?
โอ้โหดู
Sociopath, it means... Never mind.
ที่ไผ่ฮอร์โมน กู
Forget I said anything. I need you to help me.
ฉันมีอะไรนายช่วยน่ะ
Wait, you need me to help you?
I've got some library books that need to be returned, but I'm too scared to go to my locker.
กูไม่ยอมช่วยมึง หรอก
Do I look like a librarian?
ไอ้สัส
No, listen, I need your help.
รู้สึกว่าจะพามันไปที่ล็อกเกอร์นะครับ
Pretend we're friends. Walk with me. I'll pay.
โอ้โหดู
<laughs> I'll pay you two bucks.
Two bucks? Are you crazy? Make it five.
ขอสี่เหรียญ
No, two bucks?
Great.
ขอสองเหรียญพอ
Five bucks.
โอเค
Let's go, buddy.
งั้นสี่เหรียญไปเพื่อน ตกลงเราต้องพามันไปที่ล็อกเกอร์นะครับ ต้องคุ้มครองมันอย่างดีที่สุดนะครับ อย่างนั้นของที่เราได้หยิบมาก็คงจะได้ใช้แล้วล่ะ เราต้องเดินนำหน้าไปก่อนนะครับเพื่อ คุ้มครองมันนะครับ
Hey, Algernon, I heard you wet your bed again.
สัตว์มึงทำ อ่าอ่า เสียงเหมือนปวดขี้เลย หัวเราะหาอะไรไม่เคยเห็นคนใส่กางเกงในไงหาย แม่ หัวเราะซะเหมือน
I've already wet myself once this month.
ตัวเองไม่ใส่กางเกงในนะฮะ เจอคนใส่กางเกงในอย่างนี้ก็อย่าไปซีเรียสนะฮะ จะไม่ซีเรียสได้ไงวะเหี้ย กูก็พูดได้นะ ภารกิจและเทปนะครับ
<laughs> Stop tickling me and I'll show you.
คุณสังเกตที่ ห้องน้ำที่สองไว้ดีๆนะครับ และเมื่อกี้คุณได้ยินเสียงอะไรไหมครับ
Cover me! I'm going in!
ผมมาห้องน้ำชายนะ ครับ
When I get out of here, things are gonna be...
แต่ดูครับ
People
Anything going on?
อะไรอะไร อะไรอะไรอะไร เออ เอาไอ้สัส
I always wondered what it'd be like to be big and tough.
มึงไม่ต้องจับกูกูจับมึง
Hasn't Mommy called me yet?
โอ้ยท่าต่อยมึงตุ๊ดมากท่าต่อยมึงตุ๊ดมาก อะไรอะไรอะไรเห็นเพื่อนโดนต่อยแล้วมึง
Hey, Jimmy, you ever play Grottos and Gremlins?
สัตว์ถ้าวันหลังมึงมายุ่งกับกูอีกนะ อะไร ไอสัตว์เดี๋ยวมึงมึงมึงทำอะไรลูกจ้างกูไอสัตว์อืมสัตว์ขวางขวางหน้าห้องน้ำเหรอเอายังยังเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวเราขอเยี่ยวมั่งนะฮะโอ้โหมึงรูดซิปได้ไง
Mommy told me to always wash my hands.
I hope that wasn't Edna I just saw.
เคอยู่ดีๆรูดซิปเฉยเลย What the fuck เราต้องเดินไปที่ล็อกเกอร์ของมันนะครับอ่า
Here it is.
เปิดดูปุ๊บอ่าหยิบหาอะไรมาเอาหนังสือเรียน
Thanks, Jimmy. Here's the cash.
ขอบคุณมาก เลยจิมมี่
I'll tell my mom that not everyone at Bullworth is mean.
เอ้ยยึดเคห้าเหรียญโอ้โหห้าเหรียญนี่ตีเป็นเงินไทยเห รอเหรียญละสามสิบอะเออ
That was easy.
I've got more important
สัตว์ สัตว์
Hey, you.
เมื่อกี้มึงหัวเราะกูใช่ป่ะเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มึงหัวเราะกูใช่ไหมเฮ้ยอาจารย์มาชิบหายแล้วหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับอาจารย์มาครับหลบหน่อยหลบหน่อยอาจารย์มาอาจารย์มาโอ้นี่เนียนเลย
I hope my legs don't fall asleep.
อ่าน่าจะเนียนอยู่นะครับมันไม่รู้หรอกอาจารย์โง่เนี่ยอ่านะครับก็แน่นอนครับเทปนั้นหนึ่งเอ่อภารกิจนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ที ซี ยู เจอกันนะครับ